โดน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  โดน อุ้ยมาแล้ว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 นี่โดนโดนโดน นั่นดูแต่ละตัวทุกคนโอ้โหดู นี่ จากเรือซิ่งทุกคนตอนนี้กลายเป็นเรือดำน้ำแล้วครับ จากเรือซิ่งทุกคนตอนนี้กลายเป็นเรือดำน้ำแล้วครับ <laughs> จากวิ่งซิ่งซิ่งมาต้นคลิปนะแล้วมันเสียงดังก๊ากครับสรุปว่า ท้องเรือที่เคยปะไว้อ่ะมันหลุดครับตกใจเลย ก็เลยจะไปตกปลาต้องเข้าบ้านก่อน เอาเรือขึ้นก่อนครับเนี่ย เดี๋ยวหาลำใหม่เปลี่ยนใหม่แล้วไปกันอีกทุกคน เกือบหลับแต่ยังกลับมาได้นะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานๆนะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พามาแก้ตัวพามาลุยคลองน้ำเค็มครับจะมาตกปลาอีโปงกัน เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันคลิปนี้โดนไม่โดนครับผมมากันสี่สี่คนสองลำนู่น พี่โรดกับเสยเอกเขาอยู่ลำนู้นครับช่างณเดชน์มากับไต่สายนี่ มามาทุกคน มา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  ตกปลาคลองน้ำเค็มด้วยกันครับเป้าหมายวันนี้คือปลาอีโปง ไตมาแล้วครับไต ว้าวหูย มามามาไม่เล็กครับนี่ แม่เต็มฝ่ามือครับ อ่ามามามา โดนแล้ววันนี้ มาแล้ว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 นี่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 ส่งมาทางนี้นะ นี่โอ้ย อีโปงครับเนี่ย เขาจะ ตระกูลพวก พวกปลาจวดปลาม้าหรือว่าปลาไอ เขาเรียกอะไรอะทาง ภาคกลางนะหางกงหางกิ่วครับนะน่าจะคล้ายๆกันแหละ แต่ แบบนี้บ้านช่างเด็กเรียกว่าปลาอีโปงนะครับ โดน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  โดน อุ้ย หนักครับตัวนี้หนัก อุ้ย นี่ ใสสวยๆทุกคน อีโปงของน้ำเค็มครับ อ่า ส่วนก็ ไต่ก็มาโอ้ย อุ้ยสองคันติดโอ้ยเอาเอาเอา เฮ้ย สายสายสองคันนะช่างเด็ดคันหนึ่งครับ ว้าว เหยื่อใช้กุ้งเป็นนะทุกคนกุ้งเป็นตัวเล็กครับ ดูดูดูไต่สาวสองคันเลยเนี่ย <laughs> โอ้มันมันมัน เนี่ยโอ้โหดูตัวนี้ไต่ยกตัวนี้โชว์หน่อยเนี่ย ว้า ดูแต่ละตัวทุกคนโอ้โหดู นี่ โอ้ย อีโปงใหญ่อีโปงใหญ่มาดูครับ อือหือแต่ละตัว โคตรเด็ดทุกคน โดนไหมโดนโดนโดน นั่นพี่โรดก็มาหนึ่ง สายสายก็มาอีก อุ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนี่ โอ้โห ดูเกี่ยวท้องมาเลยครับ อีโปงใหญ่ทุกคน
ดูแล้วมันจะ
ปลาอีโปงมันจะอยู่เป็นหลุมๆครับอยู่เป็นฝูงๆใต้คลองเป็นหลุมลึกตรงไหนมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้วมันจะเอาทันได้ไงเอกคนลำเดียวคนเดียวอ่ะ ตกไม่ทันมันล็อกทันกินเนี่ย
เวลาเฟี้ยงเฟี้ยงให้เข้าหลุมอย่างเดียว เช็คตัวแล้วกินอยู่ตรงไหนเนี่ยจุดนั้นจะเป็นหลุมมันครับเฟี้ยงเข้าหลุมอย่างเดียว ไต่มาอีกแล้วสองคันติดแล้ว <laughs> พี่โรดโดนอีกแล้ว ช่วงเวลาแห่งการสาวช่วงนี้ครับ เกี่ยวเหยื่อลงเบ็ดแล้วก็ตั้งคันรอก็แป๊บเดียวครับโดนแล้วนี่ สายสายโดน นี่ ช่างเลยก็โดนครับนี่ ไอ้สวยๆใหญ่ๆนี่ โอ้ยใหญ่จริงใหญ่จริง วันนี้แก้ตัวสำเร็จนะทุกคน จากวันนั้นที่ไปกินข้าวแล้วไม่ได้ปลาเลยครับมาวันนี้โดนกันรัวๆเลยครับผม ตอนนี้น้ำกลับมาเป็น หัวน้ำลงนะครับเนี่ย ช่วงหัวน้ำลงก็กินห่างๆทุกคน ไม่เหมือนช่วง น้ำดันขึ้นครับน้ำดันขึ้นเนี่ยกินรัวๆเลย เดี๋ยวจะนั่งกันอยู่อีกพักนึงครับถ้าเงียบๆไม่มีกินก็ จะกลับกันเนาะ ช่วงปลากินห่างๆเนี่ยช่างเดชให้ดู สูตรลับตกอีโปงนะครับเนี่ยเห็นไหม มัดเบ็ดผูกเบ็ดสองตาแบบนี้เบ็ดสักเบอร์เจ็ดเบอร์แปดก็พอครับเนี่ย แล้วก็เกี่ยวข้อที่สองหนึ่งตา แล้วมาดูตรงระหว่างเนี่ยครับ ระหว่างตรงโคนๆไอ้ตรง ปลายแหลมเขาเนี่ยมันจะมีช่องว่างใสๆอยู่นิดนึงน่ะ จะไม่มีพวกเส้นประสาทเส้นอะไรครับเกี่ยวได้เลยเนี่ย มัดเบ็ดแล้วเกี่ยวสองตาแบบนี้ครับ กัดหัวก็โดนกัดหางก็โดนทุกคน กุ้งที่ใช้ตกเนี่ยไซส์ สามบาทกำลังสวยครับ ตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่เนี่ยตกอีโปงกำลังดี ตกบ่ายมา ไต่มาโดนอะไรเนี่ยดึงแรงด้วยครับ เฮ้ย
เป็นไม่ดุ
หนักก็ วันนี้ยังไม่โดยดุกกันเลยนะทุกคน
ไม่ดุไปกดเนี่ย
อุ้ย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  ยังไม่เข้ายังไม่เข้า มาแล้ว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  อะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย โป่งเกี้ยโอ้ทุบเบลเลอร์เลย แม่ โอ้โหดึงไม่แรงได้ไงอะดู <laughs> อย่างใหญ่เลยครับ โอ้ย โดน <laughs> ยังโดนยังโดน <laughs> ไหนติดอะไรก็ไม่รู้ ขาดอ่ะ
อย่างเดียวเลยเว้ย
อุ้ยโอ้โห เห
เหยื่อหมด
ยื่อหมดครับทุกคน อุ้ยนี่ เห็นไหมเบ็ดสองตาเข้าปากตางติดข้างตางนี่ <laughs> กัดหัวก็อยู่กัดหางก็อยู่ทุกคน แต่ว่าเสียดายอย่างเดียวครับเหยื่อหมดไปหายนี่โอ้ แม่พอตกบ่ายเย็นๆคล้อยๆนี่ชัก เริ่มกลับมากินดีอีกรอบครับผม มาดูปลาที่ได้วันนี้นะครับเนี่ยโอ้โห ครึ่งถังอ่ะทุกคน อันนี้ส่วนของเมื่อเช้านะนี่แล้วช่วง ตก หัวบ่ายหัวเย็นมาโดนอีกกัน ไม่ใช่น้อยครับเนี่ย อ่ะคลิปนี้ก็จัดเต็มนะครับผม ออกล่าฝูงปลาอีโปงใหญ่ วันนี้ช่างเดชมากินข้าวกับแม่นะครับทอดปลาอีโปงใหญ่สองตัวก็พอมือแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับผมปลาอีโปงใหญ่ทอดเกลือ แม่ทอดได้เหลืองสวยงามเลยครับนี่มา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 ทุกคน กินข้าวด้วยกันครับผม ตั้งสำรับครับผม มาแม่ ปลาอีโปงทอดกับ แม่โรยเกลือไปหน่อยๆนะเขาเรียกปลาอีโปงทอดเกลือครับดูเนื้อเนี่ยโอ้โห อ่านแม่ลองชิมไหมร้อนๆนะ กินกับข้าวสวย หมับขอให้แล้วครับ แมงวันก็ เยอะหน่อยนะช่วงกลางวันกลางวัน มาดูกับข้าวแม่ครับนี่ มีปลาอีโปงทอด แกงเนื้อ เหลือน้อยๆแล้วก็ผักน้ำพริกที่บอกว่าขาดไม่ได้นะนี่ น้ำพริกกะปิครับแม่จะตำใส่ถ้วยไว้แบบนี้เลย ผักก็มีไอ้ตัวนี้เขาเรียกดอกสโหน่ครับจิ้มสดๆกินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อย เอามาผัดน้ำมันก็ได้นะครับ หรือเอามาเรียง เขาก็คล้ายๆดอกแครแต่ว่ามันจะเล็กกว่าเขาเรียกดอกสโหน่ ดอกสโหน่บานตอนเช้าๆครับ จิ้มน้ำพริกกะปิกินเลย อืม อร่อยครับ มาทุกคนมากินข้าวด้วยกันครับผม แม่จะหมดถ้วยแล้วนะ <laughs> นี่ ปลาอีโปงครับสดๆ ชอบเนี่ยดอกสโหน่เนี่ย ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะครับใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินด้วยกันกับเรานะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแก้ตัว พาไป อัดพาไปงัดปลาอีโปงใหญ่ กันมา เรียกว่าโดนกันรัวๆเลยครับแล้วก็ไซส์นี่ ใหญ่ๆมากใครชอบคลิปที่ช่างเดช ออกไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านนะมาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างเดชด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย